สวัสดีครับพบกับต้อนรับมือสองสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูรถ Honda นะผมคันนี้เป็น HONDA JAZZ นะผมรถปี 2011 จดใช้งานปี 2012 นะผมคันนี้ผ่อนเพียง 5,000 บาทเท่านั้นเดี๋ยวพาไปชมความสวยเลยนะครับผม คันนี้เป็นสีฟ้าเดิมโรงงานนะครับผม มาพร้อมไฟหน้าฮาโลเจนนะครับผมกระจังหน้าเป็นสีเทานะครับผมคันนี้เป็นมีโลโก้ของตัว Honda อยู่ด้านหน้าตัวแบบนี้นะครับผมสวยเดิมโรงงานเลยนะผมในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะผมคันนี้รถสวยใสไม่มีริ้วรอยนะผมล้อจะเป็นล้อเดิมนะครับผมในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับผมก็จะเป็นไฟเลี้ยวอยู่ตรงด้านข้างแบบนี้นะครับผมคันนี้สีสวยเดิมเลยในส่วนของด้านหลังรถนะครับผม คันนี้จะเป็นตัว5ประตูนะครับผมท้ายเดิมสวยเดิมนะผมไฟท้ายเดิมโรงงานเลยนะครับผม มีโลโก้ของตัว HONDA JAZZ นะครับผมแล้วก็คันนี้มีท่อแต่งสวยๆให้แบบนี้ที่สำคัญคันนี้มี ตัวเซ็นเซอร์อยู่ด้านหลังด้วยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูภายในรถครับ ภายในรถนะครับผมมาด้วยคอนโซลหน้าเป็นสีดำนะผมด้านข้างเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม พวงมาลัยนะผมก็จะมีแอร์แบ็กฝั่งคนขับและผู้โดยสารนะผมคันนี้เป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานเลยระบบแอร์ใช้งานปกตินะครับผมคันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้นะครับผม เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับผม เดิมโรงงานเลยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องต่อครับ เครื่องยนต์นะผมเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีครับเครื่องเบนซินนะผม4สูบ16 วาล์ว120 แรงม้านะผมเครื่องสวยเดิมเลยนะครับผม จะมีระบบเบรก ABS ซึ่งอยู่ด้านนี้นะครับผมคันนี้คานหน้าเดิมนะครับสวยเดิมทุกจุดเลยนะครับผมสำหรับรายละเอียดคันนี้นะผมคันนี้เป็นตัว HONDA JAZZ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเป็นตัว V ระบบเกียร์ออโต้ปี 2011 จดใช้งานปี 2012 ผมเปิดราคาเพียง 229,000 บาท ค่างวดอยู่ที่ 5,000 บาท 72 งวดตลอดอายุสัญญานะครับผมฟรีดาวน์นะครับผมฟรีทำสัญญาฟรีภาษีพรบประกันภัยให้ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 081-238-6699 สวัสดีครับ